สรุปสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2563 ประเทศไทยรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ 2 ราย ส่งผลให้ยอดเพิ่มขึ้นเป็น 3,643 ราย ขณะที่รักษาหาย 3,457 ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ 127 ราย และยอดเสียชีวิตคงเดิมที่ 59 ราย ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญไวรัสวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เผยประเทศประชาธิปไตยที่ไหนก็ประกาศพรกฉุกเฉิน ทั้งนี้เป็นไปเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เผยลดวันกักตัวและการเปิดประเทศเป็นสูตรสำเร็จแห่งความหายนะ แนะใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประคองไทยเพื่อให้รอดยามวิกฤตโควิดครั้งนี้ ผลการศึกษาชี้ว่าชายวัย 25 ปีของรัฐเนวาดาติดเชื้อโควิดซ้ำรอบที่ 2 รายแรกของสหรัฐอเมริกา รายที่ 5 ของโลก อาการป่วยรุนแรงกว่าเดิม บอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษประกาศใช้แนวทางปฏิบัติ 3 ระดับควบคุมโควิด แบ่งความเสี่ยงเป็นกลางสูงและสูงมาก โดยในระดับสูงมากได้แก่ ผับ โรงยิม บาร์ และคาสิโน โดยสั่งปิดหลังยอดติดเชื้อรายวันพุ่งขึ้น ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 38,98,467 ราย เสียชีวิต 186,412 ราย หรือประมาณ 2.86% รักษาหาย 28,635,678 ราย หรือประมาณ 75.08% ติดเชื้อทั้งหมด 215 ประเทศและเขตปกครองพิเศษ 10 ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดได้แก่ สหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย โคลัมเบีย สเปน อาร์เจนตินา เปรู เม็กซิโก ฝรั่งเศส ไทยอยู่อันดับที่ 140 ติดเชื้อ 3,643 ราย เสียชีวิต 59 ราย รักษาหาย 3,457 ราย